การเลือกไม้ด้วยสวิงคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดูเนาะว่าสวิงมีกี่แบบนะครับอันดับแรกนะ สวิงเนี่ยเท่าที่ผมแบ่งหลักๆ แล้วก็เห็นหลักๆนะจะมีอยู่สามแบบนะครับ แบบแรกนะด้านข้างนะ แบบแรกคือตีหน้าบ้านนะครับ ตีหน้าบ้าน เห็นไหม เราจะใช้กล้ามเนื้อตรงนี้เป็นหลักทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ไม่ใช้ข้อมือนะเราจะใช้กล้ามเนื้อตรงนี้เป็นหลัก อืมสวิงแบบที่สองสวิงแบบที่สอง เริ่มมี big swing แล้ว แต่เห็นไหมแต่ไม่ได้ follow ไปด้านข้างนะครับ ไม้ลงด้านล่างเนี่ยเห็นไหมเห็นตรงไหล่ไหม ตรงไหล่จะรับภาระมากขึ้นนะครับรับภาระมากขึ้นมากๆ ตัวไหล่ที่เป็นตัวรับภาระส่วนใหญ่นะ ส่วนสวิงแบบที่สามเป็น follow นะครับ ก็สวิงแบบนี้ เนี่ยสวิงปกติ เห็นไหม ไหล่รับภาระไหมไม่นะครับดันไปข้างหน้าอีกเห็นไหม เพราะนั้นยังไม่พอเรายังหมุนตัวเพื่อลดภาระของไหล่ได้อีก แสดงว่ากล้ามเนื้อที่ใช้ในการสวิงของอันเนี้ยมันมีมากกว่าการสวิงแบบนี้นะครับต่อมาก็เป็นข้อมือมีกี่สวิง ตัวข้อมือเองหลักเนี่ยมีอยู่สองสวิงนะครับที่ผมเห็นนะอันดับแรก นี่ เห็นไหมคุณเห็นไหม คุณจะสังเกตเห็นว่ามันพับถูกไหม ข้อมือที่หลายคนใช้กันนะครับซึ่งแบบเนี้ย มันก็จะตึงตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงเนี้ยเอ็นตรงเนี้ยที่ไม่ได้มีกล้ามเนื้ออะไรมากเนี่ยก็จะรับภาระเยอะนะครับทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะ ส่วนข้อมือแบบที่สองที่ใช้กันเป็นปกติก็คือแบบหมุนนะครับเนี่ยเห็นไหม เราจะเห็นว่ามันหมุนได้ ถ้าเราหมุนข้อมือแบบเนี้ยส่วนที่รับภาระจากการหมุนข้อมือตรงเนี้ยเป็นกล้ามเนื้อตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับยิ่งถ้าเราเป็น swing follow มันก็จะใช้กล้ามเนื้ออื่นๆในการลดภาระ การหมุนตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วทีนี้ การหมุนข้อมือการใช้ข้อมือกับการใช้ไม่ใช้ข้อมือเนี่ยต่างกันยังไงเนาะการใช้ข้อมือเนี่ย เป็นการเพิ่ม speed นะครับแล้วการเพิ่ม speed ไม้แล้วก็เพิ่มสวิงไม้เนี่ยความเร็วของสวิงของไม้อะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้ ร่างกายเราต้องเบรกนะครับเวลาสวิงไปเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ร่างกายเราต้องเบรกนะครับเพื่อที่จะให้ไม้มันหยุดแล้วก็กลับมาตีต่อเนาะ ไม่งั้นถ้าร่างกายเราไม่เบรกเนี่ยแขนก็จะหมุนหลุดไปเลยนะครับแขนมันหมุนหลุดไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมร่างกายมันก็ต้องมีกล้ามเนื้ออะไรเนี่ยป้องกันเพื่อให้มันเบรกนะครับ ซึ่งถ้าเรา เหวี่ยงแรงมากๆอย่างเงี้ยแล้วเราต้องใช้แรงเบรกมากๆอย่างเงี้ย กล้ามเนื้อก็จะรับภาระ เยอะขึ้นนั่นเองนะครับส่วนกล้ามเนื้อตรงไหนที่จะต้องรับภาระบ้างก็ขึ้นอยู่กับสวิงของคุณนะครับเพราะงั้นเนี่ยในการเลือกไม้เนี่ยถ้าดูที่สวิงหลักๆนะครับอันดับแรกนะง่ายๆนะการเอาแบบง่ายๆนะการตีแบบสวิงหน้าบ้านอย่างเงี้ย คุณควรจะเลือกไม้ที่หัวเบานะครับ หัวเบาหัวไม่ได้หนักมาก หรือว่าก้านไม่ได้อ่อนมากเกินไป ก้านกลางอะไรเงี้ย ซึ่งความแข็งของก้านที่เกี่ยวกับการ Swing เนี่ยมีผลในเรื่องของการทิ้งน้ำหนักหัวนะครับ ซึ่งถ้ามันมีน้ำหนักหัวหรือว่าหัวเบาก้านอ่อนอย่างเงี้ย มันก็จะทิ้งน้ำหนักหัวดีขึ้นถูกไหมการทิ้งน้ำหนักหัวได้ดีขึ้นหรือว่าไวขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นข้อเดียวการใช้ข้อมือนะครับ คือการเพิ่มความเร็วในการ Swing หรือว่าทำให้ไม้มันเนี่ยมีจุดที่ Swing ไวขึ้น เมื่อมีจุดที่ Swing ไวขึ้นหมายความว่า ร่างกายเราก็จะรับภาระมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกไม้หัวหนัก แล้วก็ก้านอ่อนอีกอย่างเงี้ยในการ Swing อย่างเงี้ย Swing แบบตีหน้าบ้านอย่างเงี้ยไม่ใช่จะตีง่ายนะครับ กล้ามเนื้อก็จะต้องรับภาระเยอะขึ้น แล้วที่สำคัญในการตีแบบเนี้ยกล้ามเนื้อที่รับภาระนะครับ ของการตีแบบหน้าบ้านเนี่ยนะ มีแค่ชุดนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้หน่อยแค่นั้นเอง เพราะงั้นเนี่ยแรงที่มันตีไปเนี่ยมันอาจจะตีแรงมากๆนะ หรือบางทีมันอาจจะออกแรงไม่เยอะก็แล้วแต่ แต่กล้ามเนื้อที่รับภาระเนี่ยมันมีน้อยลงนะครับ มันมีน้อยลงกว่าการ Swing แบบอื่นเห็นไหมอันนี้มัน Swing อย่างน้อยก็ทั้งแขนแล้วก็ต้องไหล่ถูกไหมถึงแม้ว่ามันจะดึงก็แล้วแต่นะครับ แต่กล้ามเนื้อในการรับภาระเนี่ยมันยังเป็นมัดใหญ่ แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อที่เยอะกว่านะครับ มันยังกระจายการรับภาระส่วนต่างๆดีกว่าเนาะ เพราะงั้นเนี่ยการตีแบบหน้าบ้านเนี่ยเท่าที่ผมแนะนำนะครับ คือประมาณก้านกลางแล้วก็หัวไม่หนักมาก ความแข็งของก้านมีผลไหม ความแข็งของก้านมีผลในเรื่องของการรับภาระของกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งถ้าวัดในเรื่องของการ Swing เนี่ย การดึงแรงหรือว่าเกี่ยวกับความไวเนี่ย ตัวก้านแข็งไม่ได้มีผลนะครับ แต่ก้านอ่อนเนี่ยจะมีผลเนาะ เพราะว่ามันจะกดน้ำหนักหัวไปมากขึ้น ส่วนก้านแข็งเนี่ยมันก็จะกดน้ำหนักหัวได้น้อยลงนะครับ แต่สิ่งที่มีผลต่อก้านแข็งนะครับ คือการสั่น เดี๋ยวผมจะทำท่าตี slow ตอนที่เราตีโดนลูกให้ดูนะครับสำหรับไม้ก้านแข็งนะ มันจะตีไปปุ๊บเนี่ย อันนี้คือจังหวะที่โดนลูกนะ มันก็จะสั่นอย่างนี้นะครับ การสั่นอย่างเงี้ยคุณเห็นไหม กล้ามเนื้อคุณทำงานตลอดนะครับ แม้แต่ว่ามันจะเป็นการสั่นเล็กๆ หรือว่าทีๆก็แล้วแต่ ตอนคุณเคาะลูกไปเนี่ย มันก็จะเกิดการสั่น มันก็หมายความว่ากล้ามเนื้อคุณจะเกิดการรับภาระดึงไปดึงมาอย่างนี้บ่อยซ้ำแล้วก็อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่นะ บางไม้ก็อาจจะสังเกตเห็นชัดเจนนะครับ บางไม้ก็อาจจะสังเกตไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ แต่มันมีผลต่อการรับภาระนะครับ ซึ่งไม้สมัยใหม่เดี๋ยวนี้ที่มีพวกการคืนตัวที่ดี หรือว่ามีพวกลดแรงสั่น shock absorption อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันอาจจะปกติเนี่ยอาจจะสั่นสักสิบที ซึ่งถ้าไม้มีระบบพวกนี้ดีอย่างพวก P-Core หรือว่าพวกที่เป็นโฟมข้างในอะไรเงี้ย หรือว่าโครงไม้ที่มันลดการสั่นมาอย่างดี หรือว่าไม้ที่วัสดุคืนตัวดีเงี้ย มันอาจจะสั่นแค่สามทีก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็ลดภาระของคนใช้ไปได้เยอะนะ มันก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างไม้ top แล้วก็ไม้ไม่ top นะครับ หลักๆเลยนะ มันก็หลายคนเนี่ยจะสังเกตเป็นเรื่อง feel ใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมจะให้สังเกตเรื่องหลักๆเนี่ยคือเรื่องของการสั่นมากกว่านะครับมันมีผลต่อการใช้งานนะมีผลต่อร่างกายซึ่งจะเลือกเป็นก้านอ่อนหรือก้านแข็งก็แล้วแต่ว่าภาระร่างกายคุณรับไหวเท่าไหร่นะครับซึ่ง ในที่ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยคุณก็จะเห็นชัดนะว่ามันเป็นการโฟกัสว่าร่างกายกับการรับภาระนะครับในการเลือกไม้นะว่าคุณจะตีไหวไม่ไหวนะ ส่วนคุณจะตีแล้วชอบไม่ชอบหรือว่า feel มันเป็นยังไงเนี่ยมันก็บอกไม่ได้นะครับมันแล้วแต่ว่าคุณจะไปลองแล้วคุณชอบไม่ชอบแค่นั้นเองมันเป็นรสนิยมนะครับมันอาจจะบอกไม่ได้ว่าจะตีไหวไม่ไหวอะไรเงี้ยอันเนี้ยผมก็พอบอกได้จาก Swing คร่าวๆนะการเลือกไม้แบบ Swing คร่าวๆคุณจะตีไหวไม่ไหวคุณดูประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่ Swing แบบนี้ Swing แบบเบรกอย่างนี้ตรงนี้เห็นไหมคุณจะรับภาระมากนะครับภาระส่วนใหญ่จะไปกองอยู่ที่ไหล่นะอืมเพราะว่ามันไม่ได้มีแรงออกไปที่ไหนแล้วไงแต่ถ้า follow follow อย่างเงี้ย เห็นไหม คุณแรงออกได้ยันขาเลยนะครับขาคุณก็ขยับแล้วก็ปล่อยไปให้มันไปข้างหน้าอีกก็ได้อย่างเงี้ยคุณก็ ส่งแรงออกไปได้ครับแบบนี้ก็จะรับภาระร่างกายน้อยกว่านะก็จะรับภาระหลักๆก็คือความแข็งของก้านแล้วก็ อะไรเงี้ยซะมากกว่านะครับตอนกระทบลูกนะแต่ตอนที่น้ำหนักหัวมันทิ้งเนี่ย ร่างกายจะรับภาระได้น้อยกว่าตอนที่ตีอย่างนี้หรือว่าตีอย่างนี้นะครับการ follow นะ ซึ่งการตีแบบนี้ ไม้ที่ควรจะเลือกนะครับเป็นแบบไหนไม้ที่ควรจะเลือกเป็นแบบเมื่อกี้เลย อืมไม้ควรจะเลือกเป็นแบบเมื่อกี้เลยคือ ก้านกลางหัวกลางนะครับซึ่งหัวหนักได้ก้านแข็งพอได้นะครับเพราะว่าตัวกล้ามเนื้ออะไรเนี่ยมันมีการกระจายน้ำหนักหรือว่ากระจายแรงอะไรมา เยอะขึ้นแล้วนะครับก็ขยับไม้จากเมื่อกี้ออกมาได้นิดหน่อยนะแต่คุณก็ไม่ควรเลือกไม้ที่หัวหนักก้านอ่อนเกินไปเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับมันจะเกิดแรงดึงหรือว่า Swing ที่เร็วขึ้น ยิ่งตอนที่คุณทิ้ง Swing ไปแรงๆเนี่ยคุณตีแรงๆเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้ระวังตัวหรือว่าไม่ได้กักแรงนะครับมันก็ทำให้ตรงเนี้ยคุณรับภาระเยอะคุณอาจจะเมื่อยไหล่ได้หรือไม้ที่เบาเกินไปไม้ที่เบาเกินไปคุณ อาจจะอย่างเงี้ย อาจจะอย่างเงี้ยแล้วไหล่คุณก็เจ็บได้นะครับไม้ที่เบาเกินไปกับไม้ที่หัวหนักเกินไปสิ่งที่เหมือนกันคือความเร็วนะครับความเร็วในการเหวี่ยงมวลพวกเนี้ยเนาะพอเวลามันเร็วมากๆเนี่ยยิ่งเร็วมากๆต่อให้มันไม่ได้มีมวลมากนะครับมันก็ดึงแขนขึ้นไปได้นะเพราะว่าคุณสามารถบาดเจ็บจากการหมุนแขนตัวเองได้ถูกไหม อันนี้คุณเหวี่ยงไม้คุณก็ไม่ว่าจะเบาจะหนักถ้าคุณเหวี่ยงเร็วเกินไปอะไรเงี้ยแล้วฟอร์มไม่ได้ถูกกล้ามเนื้อคุณก็จะรับภาระมากขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ถ้าคุณเหวี่ยงแบบ follow เนี่ยกล้ามเนื้อที่รับภาระเนี่ยก็รับภาระเท่าเดิมนะแต่ จำนวนกล้ามเนื้อที่รับภาระเนี่ยมันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งการเหวี่ยงแบบ follow ถ้าคุณรู้สึกว่าตีไม่ไปเยอะหรือว่าตีไม้เบาแล้วเหวี่ยงแบบนี้แล้วรู้สึกว่า มันตีไม่ค่อยถึงอ่ะเออตีไม่ถึงหลังหรือว่าตีไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยคุณเพิ่ม ความแข็งของไม้ก็ได้คุณเพิ่มความอ่อนของไม้ก็ได้หรือว่าเพิ่มหัวหนักก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นวิธีที่เหมาะกับสวิงของคุณมากกว่านะถ้าคุณรู้สึกว่ามันตีไม่ถึงนะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะไม้ที่เราใช้มันเบาแล้วก็สบายตีถึงแล้วคุณก็ใช้ไม้เบาได้นะครับก็แล้วแต่การใช้งานของคุณด้วยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของสวิงนะครับแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าตีไปแล้วเนี่ยไม่ไหวสิ่งที่คุณปรับได้คือสองอย่างนะครับคือ อันดับแรกคือน้ำหนักหัวให้ปรับที่น้ำหนักหัวหรือว่าน้ำหนักไม้ก่อน น้ำหนักไม้เนี่ยจริงๆ ก็ส่งผลนะครับส่งผลเยอะส่วนต่อมาที่ต้องปรับก็คือเรื่องก้านนะครับเรื่องก้านเรื่องการ weight balance หรือว่าถ้าปรับเรื่องก้านอยากให้ก้านมันแข็งขึ้นคุณก็อาจจะต้องดูไม้ที่มันมีเทคโนโลยีที่มันซับแรงกระแทกหรือว่าความยืดหยุ่นดีขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ถ้าคุณเหวี่ยง อย่างนี้แล้ว รู้สึกว่า อ่ะ ถ้าคุณเอาเรียวกะเนี่ยมาเหวี่ยงอย่างนี้แล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าสบายมากเนี่ยโดยการที่ล็อกข้อมือก่อนนะ ทุกฟอร์มนะครับล็อกข้อมือก่อนคุณเหวี่ยงแล้วเนี่ยแล้วก็ follow ด้วย สบายมาก ก็ คุณอาจจะเหยียบขึ้นมาก็ได้นะครับหรืออันนี้ก็พอแล้วสิ่งต่อมาที่คุณต้องลองคือเหวี่ยงให้ไวขึ้นนะครับเป็นการเพิ่มความไวนะ ถ้าเพิ่มความไวแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้รับภาระมากหรือไม่ได้เจ็บมากคุณก็เพิ่มน้ำหนักไม้หรือว่าคุณเพิ่ม weight ไม้ได้นะครับซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่พอบอกได้แล้วก็คุณต้องใช้กันเนี่ยคือ swing weight นะครับ swing weight จะพอบอกได้นะว่า มันจะเป็นยังไงนะครับซึ่ง swing weight เนี่ยก็ต้องดูประกอบกับความแข็งของก้านอะไรอย่างนี้ด้วยนะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการเร่งน้ำหนักไม้นะครับ ซึ่ง swing weight มันก็พอบอกได้คร่าวๆแหละถ้าอธิบายเรื่องนี้จะยาวนะครับอันดับต่อมาเนี่ยคุณก็อาจจะลองใช้ข้อมือ ใช้ข้อมือแล้วก็เหวี่ยงดูเนี่ย เนี่ยถ้าคุณเหวี่ยงไหวนะครับคุณก็มีโอกาสตีไม้นี้ไหวนะครับเพราะว่าคุณก็ลองเหวี่ยงไปเรื่อยๆอ่ะ อาจจะเหวี่ยงตีต่อเนื่องกันสักสิบลูกยี่สิบลูกอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าเหวี่ยงจนเมื่อยนะผมจะรู้สึกว่าถ้าเหวี่ยงประมาณเนี้ยหรือว่าเหวี่ยงรัวๆประมาณเนี้ยแล้วเมื่อยอ่ะ ผมก็จะไม่ไหวหรือว่าจะไหวนะครับก็ตัดสินใจอีกทีเนาะโดยตัวเองนะซึ่งข้อสำคัญในเรื่องนี้นะครับคือการดูฟอร์มของคุณนั่นเองนะฟอร์มที่คุณตีจริงๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ถ้าผมแนะนำก็คือไปอัดวิดีโอตอนตีมา ตอนไปลองเนี่ยคุณสามารถจัดให้มัน follow ได้หรือว่าจัดให้มันใช้ข้อมือแบบหมุนอย่างนี้ได้ถูกต้องอย่างเงี้ยแต่เวลาคุณตีจริงเนี่ยคุณอาจจะตีอย่างนี้ก็ได้หรือว่าคุณอาจจะตีอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ย ถ้าคุณมีช็อตพวกนั้นอยู่นะครับ คุณควรจะลองแบบช็อตพวกนี้นะ เออ คุณควรจะลองช็อตที่ใช้กล้ามเนื้อของคุณน้อยที่สุดคุณอาจจะดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าบางทีเนี่ยการสวิง follow ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะ แล้วก็สวิงที่แบบอย่างเงี้ยล็อกข้อเงี้ยอาจจะมีเยอะคุณก็อาจจะต้องลองไม้แบบ ที่มันดึงอย่างนี้นะครับ ว่าร่างกายคุณรับภาระไหวไหมนะ ถ้าร่างกายคุณรับภาระไหวก็คุณมีโอกาสจะตีไม้นั้นได้นะครับ ส่วนจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่เนาะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตีแล้วร่างกายรับภาระเกินไป สิ่งที่คุณต้องดูที่จะบวกลบได้คือก้านนะครับ หัวความหนักหัวนะ balance น้ำหนักไม้หรือ swing weight นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็สิ่งที่จะช่วยคุณได้ในนอกจากพวกนี้ก็คือเรื่องเทคโนโลยีนะครับ เรื่องของการดูดซับแรงกระแทกเรื่องของอะไรเงี้ย มันแปลออกมาเป็นตัวเลขค่อนข้างยาก แล้วก็หาสเปคอะไรเงี้ยดูเป็นตัวเลขค่อนข้างยากนะครับ คุณก็อาจจะเอาไว้ที่หลังแล้วกันอะไรเงี้ย อืม ดูจากสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ก็เป็นการเลือกไม้จากสวิงนะครับ การลองเลือกไม้จากสวิงนะว่าควรเลือกประมาณไหนแล้วก็ปรับยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเลือกไม้มาแล้วคุณอาจจะตีไม่ไหวหรือใช้ไม่ได้ ถ้าคุณอยากใช้พลังมันเนี่ยคุณรู้สึกว่าพลังมันดีจังเลย คุณก็เปลี่ยนวงสวิงนะครับ ง่ายมากเลย ที่ผมพูดมาตลอดเนี่ยคือไม่เกี่ยวกับการปรับวงสวิงเลยนะ คือปรับที่ไม้อย่างเดียว แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันปรับที่ไม้ไม่ไหวแล้วเนี่ย คุณก็ปรับที่วงสวิงแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ